ไปครับ ไปเอาหน่อไม้ มาเอาหน่อไม้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้พามาเอาหน่อไม้ ไปครับ ไปเอาหน่อไม้ มาเอาหน่อไม้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้พามาเอาหน่อไม้ เส มาหาขี้ตั๋ว มาตั๋วเลยเถาะกัด โอ้ย มันแมง ก่อนนี้มันบ่ซุ่มคือก่อนนั้นกัด ก่อนนั้นก็ เอ้ย บ่เอ้ยล่ะ นายคน ย่างนำก้น หลวงพ่อเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้หวานว่าซั่น บ่ทันได้ออกแต่ว่าซั่นพี่น้อง ออกแล้ว ข่อยบ่ได้เอามาให้ หน่อไม้บ่บุ่มกว่านี้ดอก ก็ได้แท้ละกัน มันจ่งไว้บ่ได้ จ่งไว้บ่ได้ ต้องเอาฝากไปฝากหลวงพ่อว่าซั่น หลวงพ่อเพิ่นอยากกินหน่อไม้ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย กินหน่อไม้ไผ่หวาน มีอยู่สามสี่กอ เส มาหาขี้ตั๋ว มาตั๋วเลยเถาะกัด โอ้ย มันแมง ก่อนนี้มันบ่ซุ่มคือก่อนนั้นกัด ก่อนนั้น โอ้ย เสียงหัว ไปครับ ไปเอาหน่อไม้ มาเอาหน่อไม้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้พามาเอาหน่อไม้ หวาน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  ตั้งกล้องไว้ เอาจักสองหน่อก็พอละ ไปหน่อไม้ นี่น่ะ อันจังได๋โดน โอ้ย มาเร็ว มาได้บ่ ค่อยย่างมา หน่อไม้ไผ่หวาน ไผ่เลี้ยง แต่หน่อไม้ไผ่หวาน โอ้ย ในตะปลายพี่น้อง จ่งไว้บ่ได้ดอก มันขึ้นคน ข้อยก็สับบ่เมียน บ่เมียน เหมือนมึง โอ้ย สับมือข่อย ไป เออ ก้มหัวนี่ดอก เอากัน ข่อยไปใส่รองเท้าอยู่ เออ เออ โอ้ย อยากเอิ้นน้ำเนาะ นั่นน่ะ ไปเหยียบ หยุด หยุด เบรก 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 มันสิสับ ตรงคนหน่อยสิสับแล้ว เห็นบ่ มันคนหน่อยสิสับ มา มาสิสับ มาเร็ว มาได้บ่ ค่อยย่างมา หน่อไม้ไผ่หวาน ไผ่เลี้ยง แต่หน่อไม้ไผ่หวาน โอ้ย มันขาวคือสับบ่ได้วะ สับบ่ได้ สับบ่ได้ เออ สับบ่ โอ้ยเสียงหัวยังออกดีไปถอย ถอยขึ้น เมื่อก่อนนี่ตาบินกับปูใกล้กันโพด ไปเบิ่งดู โอ้ยหุ่นละนายคนหายเนาะไป เออ ก้มหัวนี่ดอกออกกันยังออกดีไปถอย ถอยขึ้น เมื่อก่อนนี่ตาบินกับปูใกล้กันโพด ไปเบิ่งดู โอ้ยหุ่นละนายคนหายเนาะ <coughs> ก่อนนี้มันสุ่มซืนเนาะกันเห็นนอหน่อยหลาย เอาไปเพิ่นได้สองนอพอ แกงสองนอก็กินปึ๊ด โอ้โอ้ลมลมลม พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเมา เส มาหาขี้ตัว มาตัวเลยถอกัด โอ้ยมันแมง ก่อนนี้มันบ่ซุ่มคือก่อนนั้นกัดก่อนนั้นปาดไปฝาก หลวงพ่อว่าสั่นหลวงพ่อเพิ่นอยากกินหน่อไม้ไฟสั่นพี่น้อง โอ้ยกินหน่อไม้ไผ่หวาน มีอยู่สามสี่ก่อ คอยไปใส่รองเท้าอยู่ เออเออโอ้ยอยากเอินน้ำเนาะ นั่นน่ะพี่เหยียบ หยุดหยุดเบรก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 มันออกดีไปถอย ถอยขึ้น เมื่อก่อนนี่ตาบินกับปูใกล้กันโพด ไปเบิ่งดู โอ้ยหุ่นละนายคนหายเนาะนี่นั่นน่ะ อันจังไดโดน โอ้ย <coughs> ก่อนนี้มันสุ่มซืนเนาะกันเห็นนอหน่อยหลาย เอาไปเพิ่นได้สองนอพอ แกงสองนอก็กินปึ๊ด เอาใส่บัวมันน้อย บ่สิไปเอาบอกเอานอน้อยๆแบบนี้ไหม มันก็น้อยเนาะ ฮะ เอาใส่บัวมันน้อย บ่สิไปเอาบอกเอานอน้อยๆแบบนี้ไหม มันก็น้อยเนาะ ฮะ เส มาหาขี้ตัว มาตัวเลยถอกัด โอ้ยมันแมง ก่อนนี้มันบ่ซุ่มคือก่อนนั้นกัดก่อนนั้นก็ เอ้ยบ่เอ้ยล่ะนายคน ยางน้ำกลน หลวงพ่อเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้หวานว่าซั่น ว่าท่านได้ออกแต่ เส มาหาขี้ตัว มาตัวเลยถอกัด โอ้ยมันแมง ก่อนนี้มันบ่ซุ่มคือก่อนนั้นกัดก่อนนั้นมันสิซับ ตรงคนหน่อยสิซับแล้ว เห็นบ่ มันคนหน่อยสิซับมา มาสิซับมาโอ้ย มันขาคือซับบ่ได้วะ ซับบ่ได้ซับบ่ได้ เออ ซับบ่ไป เออ ก้มหัวนี่ดอกเอากัน ไปครับ ไปเอาหน่อไม้ มาเอาหน่อไม้พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้พามาเอาหน่อไม้ เอ้ยบ่เอ้ยล่ะนายคน ย่างนำก้น หลวงพ่อเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้หวานว่าซั่น บ่ทันได้ออกแต่ผู้ทางผุ่นดูมันยาวไป เบิ่งกอผุ่นดูไป เออ ไป ไปเลยเฮือ ทางออกดี ไปถอย ถอยขึ้น เมื่อก่อนนี่ตาบินกับปลูกใกล้กันโพด ไปเบิ่งดู โอ้ย ละนายคนหายเนาะ โอ้ โอ้ ลม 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 พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเมา โอ้ มันยาวเบิดหรอพุ่นล่ะ สันสังหลางอยู่พุ่น ไปเฮ็ดเอาไม้สุมไม้ มันขึ้นเป็นโคลน โคลน <coughs> ก่อนนี้มันสุ่มซื่นเนาะกันเห็นหน่อหน่อยหลาย เอาไปเพิ่นได้สองหน่อพอ แกงสองหน่อก็กินปั๊บออกดี ไปถอย ถอยขึ้น เมื่อก่อนนี่ตาบินกับปลูกใกล้กันโพด ไปเบิ่งดู โอ้ย ละนายคนหายเนาะ ไปฝากหลวงพ่อว่าซั่น หลวงพ่อเพิ่นอยากกินหน่อไม้ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย อยากกินหน่อไม้ไผ่หวาน มีอยู่สามสี่กอ เอ้ย บ่เอ้ยล่ะ นายคน ย่างนำก้น หลวงพ่อเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้หวานว่าซั่น บ่ทันได้ออกแต่ มาเร็ว มาได้บ่ คอยย่างมา หน่อไม้ไผ่หวาน ไผ่เลี้ยง แต่หน่อไม้ไผ่หวาน โอ้ย เสียงหัว บ้าน นี่เด้หน่อหนึ่งไหม หน่อหนึ่ง คอยไปใส่รองเท้าอยู่ เออ โอ้ย อยากเอิ้นน้ำเนาะ นั่นน่ะ ไปเหยียบ หยุด หยุด เบรก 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 มันออกดี ไปถอย ถอยขึ้น เมื่อก่อนนี่ตาบินกับปลูกใกล้กันโพด ไปเบิ่งดู โอ้ย ละนายคนหายเนาะ มันแห้งมันบ่แม่น โอ้ มันยาวเบิดหรอพุ่นล่ะ สันสังหลางอยู่พุ่น ไปเฮ็ดเอาไม้สุมไม้ มันขึ้นเป็นโคลน โคลน ซั่นพี่น้อง ออกแล้ว ข่อยบ่ได้เอามาให้ เอาไม้บ่บุ่มกว่านี้ดอก นี่น่ะ อันจังใดโดน โอ้ย โอ้ย ว่าแม่นนั่น นั่นบ่แม่นตัวนี้ ว่ามันแห้งมันบ่แม่นตัวนี้ โอ้โอ้ลมลมลม พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเมา เอ้ยบ่เอ้ยล่ะนายคน งานน้ำกล หลวงพ่อเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้หวานว่าซั่น ว่าท่านได้ออกแต่ นี่นั่นน่ะ อันจังไดโดน โอ้ย โอ้มันยาวเบิดหรอพุ่นล่ะ สันสังหลางอยู่พุ่น ไปเฮ็ดเอาไม้สุมไม้ มันขึ้นเป็น โคลนโคลนพาดไปฝาก หลวงพ่อว่าสั่นหลวงพ่อเพิ่นอยากกินหน่อไม้ไฟสั่นพี่น้อง โอ้ยอยากกินหน่อไม้ไผ่หวาน มีอยู่3-4ก่อ โอ้โอ้ลมลมลม พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเมา ไปได้ปะเนาะออกกัดเนาะ ตาบ่ทันได้สุม กิ่งไม้ทาง นั่นคนซะเนาะ